มีปีหนึ่งที่พริกราคาพุ่งขึ้นจากกิโลยี่สิบห้าบาทเป็นกิโลละแปดสิบบาท ลูกพี่ลูกน้องผมตาโตครับคิดว่าจะรวยปลูกพริกสิบไร่ คิดว่าจะรวย ปลูกพริกสิบไร่ปุ๊บ ขุดแปลงไม่ได้จ้างรถไถมาไถครับไถเสร็จปุ๊บ ไปหาเม็ดพริกมาปลูกไม่ได้ซื้อเม็ดจากตลาดมาเพาะเป็นต้นกล้าแปลงยาวเลย ถอนต้นกล้าขึ้นมาปุ๊บปลูกคนเดียวก็ไม่ไหวสิบไร่ครับจ้างคนมาช่วยปลูก ปลูกแล้วรดน้ำเองไม่ได้ต้องไปซื้อปั๊มมาซื้อท่อ พี วี ซี มาเอาสปริงเกอร์มาลง รดน้ำเสร็จปุ๊บมันไม่งามทำปุ๋ยหมักใส่เองเหมือนผมไม่ได้ ก็ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๊บมันงามเร็วมากเพลี้ยชอบครับ เพลี้ยลงก็ต้องไปซื้อยาเคมีมาฆ่ามัน จนพริกเต็มสวนเลยแดงเต็มสวนเก็บไม่ไหวจ้างคนมาเก็บ ได้พริกเยอะมากขายในหมู่บ้านเหมือนผมไม่ได้ต้องเอาไปในตลาดในเมืองจ่ายค่ารถไปอีกพอไปถึงตลาดในเมืองเฒ่าแก่บอกว่าโอ้พริกเยอะขนาดนี้ผมจะไปขายที่ไหน ซื้อราคาปกติไม่ได้กดราคาลงอีกครับ สรุปแล้วคนมารับจ้างเก็บพริกได้เงินมากกว่าลูกพี่ลูกน้องผมที่เป็นเจ้าของสวน เนี่ยถ้าอยากรวยปุ๊บตาโตเมื่อไหร่ปุ๊บจนทันทีครับ แต่ถ้าทำเหมือนผมเนี่ย ไม่มีวันจนนะไม่มีวันติดหนี้เพราะผมปลูกห้าสิบอย่างพริกราคาไม่ดีผมก็ขายมันถูกๆก็ได้ เพราะผมไม่ได้ลงทุนเลยผมลงแรง ใช้แรงได้แรง ได้เงินด้วย ใช้เงินเนี่ยเสียเงินแล้วก็เสียแรงครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากตรงนั้นฉะนั้นอย่า